ท่านสรชาติ ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมสรชาติ สุวรรณพรหม วุฒิสมาชิกหมายเลข158จากกลุ่ม13ครับ ความเป็นจริงแล้วกระทู้ที่เราถามในสภานั้นน่ะต้องมีการจำกัดปริมาณด้วยว่าเอากี่กระทู้นะครับแล้วก็ถึงเรื่องการ ปรึกษาหารือด้วยครับมีเวลาดังนั้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยเราก็สามารถปรึกษาหารือกันได้ครับในที่ประชุมและครับ แล้วกระทู้เองก็จำกัดว่าควรจะกี่กระทู้นะครับ เมื่อมีกระทู้หมดแล้วเนี่ย ระเบียบวาระอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ก็สามารถ เข้ามาอภิปรายพูดคุยต่อกันได้ รวมทั้งกรรมาธิการหลายท่านที่บอกว่ามีเฉพาะ กรรมาธิการสามัญนะคงไม่ใช่ในวุฒิสภานั้นนอกจากกรรมาธิการสามัญประจำสภาแล้วนั้น เรายังมีกรรมาธิการวิสามัญซึ่งจะต้องตั้งขึ้นตามภารกิจอีกนะครับเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องอีกผมเชื่อนะว่า เราประชุม2วันเนี่ยคือจันทร์อังคาร วันพุธพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยเอาไว้ให้กรรมาธิการ คณะต่างๆไม่จำเป็นต้องมาประชุมตรงกันของกรรมาธิการจึงจะเป็นเรื่องของทางประธานคณะกรรมาธิการแต่ละชุดแต่ละคณะที่จะไปเลือกกันว่าจะเอาวันไหน ส่วนวันจันทร์อังคารนั้นน่าจะ ไม่น่าจะให้มีการประชุมกรรมาธิการด้วยซ้ำไปอยากจะให้มาประชุมที่สภาร่วมกันทั้งหมดนั่นคือขออนุญาตกราบเรียนปรึกษาท่านประธานขออนุญาตขอบคุณครับ